ใสสวยเลยครับ 2-3 โลได้ โอ้ ใสสวยๆครับ สวัสดีครับ วันนี้มา แถวเขื่อนลำปาวครับ วันนี้มากับน้องครับ2 คน ลงเบ็ดคนละ4 คัน น้องได้ปลาแล้วครับ ลงไปแป๊บหนึ่งครับปลาได้ 4-5 ตัว วันนี้มีเพื่อนนักตกปลาเยอะครับ เป็นหมายธรรมชาติครับ ปลานิลไซส์ใหญ่ครับ โอ้ ไซส์สวย
ถือสูตรว่าเงี้ยมื้อนี่
ไซส์สวยครับวันนี้ เพิ่งลงคันเบ็ดไปครับ ได้ ปลานิลไซส์สวยมาแล้ว ตัวนี้ก็สายหย่อนแล้วครับ มาติดตามชมครับว่าวันนี้จะได้ ปลา ไซส์สวยๆได้ปลาอะไรบ้าง
จังว่าหลงบ่ได้มาสองมือ
ตรงนี้เป็นเขื่อนลำปาวครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ สันเขื่อนครับ สันเขื่อนลำปาว มอไซค์ขึ้นได้ครับ รถใหญ่ห้ามขึ้นมา ทางลงชันมากครับ จะ ลำบากตอนลง ตอนขึ้น มีเรือลงตะข่ายเยอะเลยครับ สูตรเหยื่อที่จะไปตกลำปาวพรุ่งนี้นะครับ ขนมปังปั่น1 ถุงครับ อันนี้ลำบ่มไว้เมื่อวาน เดี๋ยววิธีทำจะบอกอีกทีครับ ลำบ่ม2 โล โอเมก้า 4 1 ถุง แล้วก็ไข่ไก่3 ฟองครับ ผสมรวมกันหมักไว้1 คืน แล้วก็นำไปตกพรุ่งนี้ครับ
แล้วปนิน
โอ้ใส่มาพี่ดิ
ปนินหนึ่งสี่ละ
ใสสวยครับปลานิล โอ้หลุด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  ใสสวยครับ
ว่าแม่นปนิน แป้งเพี้ยน
ปลาตะเพียนครับ
แป้ง
ปั้นเหยื่อไม่ทันเลยครับช่วงเช้า ตัวนี้กินมันหมูครับ ตัวนี้กินมันหมู
ของแท้ เนี่ยของแท้ของไง
ปลาอะไรไม่รู้ครับดึงลาก
ปลานิ่น
เสียงลอกเลย
ลากนี่สิ
ลงเหยื่อไม่ทันเลยครับช่วงเช้า อัดบ้างไม่อัดบ้างครับ
ปลานิ่น
ปลานิลครับ ใสสวยครับ โอ้ใสสวยเลยครับไซส์นี้
จะพอเขามาพอเขามาเตือน ที่ตลาดขึ้นอย่างเดียว นี่ละใส่สวย เบอร์หนึ่งมันยังมั่นใจดี เด็กเบอร์หนึ่งมันมั่นใจดีกว่า ขันเมียกับท่าน เฮ้ยละมาเหมือนนั้นโอ้ยแม่ดึงตึงตั้งตึงตั้งอยู่
ใสสวยเลยครับตัวนี้
กากเพชรสุดตัวจักเทีย
น่าจะโลได้
ให้ดูไปวี่เบิ้งหาว มันก็มันแรงเปิดละ
ตัวนี้ลากยาวเลยครับ ปลานิลหรือเปล่าไม่รู้
เบ็ดเบ็ด
ฮะ
อีกขั้นหนึ่งอีกขั้นหนึ่ง อีกขั้นหนึ่งเร็ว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  เร็วไปแล้ว บัวบัว ดึงมันแลนปื๊ดไปได้ปะนิ่น
นั่นนะใส่กล้องนะ
เปิดแล้วนะ ครับใสสวยครับ สวย ดึงมันปื๊ดยังเดียวดิ แลน
โอ้
อุ้ย หัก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 
ใสสวยครับ
อันนี้มัน 10 ฟุตเอามาตัดมันเหลือเก่า มาแปลงว่ะ ต้อง เลย อันแรกเอา1,300
โน้มเลยว่าหันปันนิ่มสินอน
อันนี้ใส่สวยเลย ป้ากินอย่างเดียว อัดอย่างเดียว้
โอ ใสสวยครับ
อัดอย่างเดียว ปาก
ปลานิลครับ
กินกระจาย
ไหน
เต็มปากกินกระจาย
โอเค ลงคันตอน7 โมงครับตอนนี้ก็8:40 กว่า ก็ถือว่าโอเคครับได้ เยอะพอสมควรส่วนมากจะเป็นปลาตะเพียนเล็กครับ ปลานิลก็ไซส์สวยๆ 4-5 ตัวได้ เอาแล้วครับน้องวัดอีกแล้วครับ
มีไส้มีไส้
โอ้โห
เอา
ติดต่อครับ เข้าต่อ
เอาตัวบ่ยาวานะ
เข้าต่อครับ เพื่อนนักตกปลาเยอะครับ
ไม่ยึดอยู่ ไม่ยังหลุดซะละ ยึดอยู่ โอ้ยแมงลากเขาต่อซื้อนี่นะ ว่าบันไดวะ ลากของหินมังหัน มีตัวก็มีหินนี่แหละอยู่หัน
ปลานิล ปลานิลครับ 3-4 ตัวโล
มันก็ลงหินที่ละ
ดึงปลายคันตูดกระดกเลยครับตัวนี้
สะใจเลยว่ากันนี่
ปลายคันตูดกระดกเลยครับ
เห็นแบบนี้
น่าจะไซโลได้ ปลานิลหรือเปล่าไม่รู้ เพื่อนนักตกปลาก็เริ่มมาเยอะครับ
แม่นอีหลีมันเงื่องมันเลย
โอ้โห ใสสวยครับตัวนี้
โลกว่า โลกว่าขึ้น บ่หลุดโลกเคืองว่ะ
ใสสวย
หลุดโลกเคือง บ่หลุดโลกเคืองบ่หลุดโลกเคือง บ่หลุดโลกเคือง บ่หลุดโลกเคือง สวยครับ
โอ
หลุดโลกเคือง
้ ใสสวยเลยครับ 2-3 โลได้ สวยๆครับตัวนี้ ตอนนี้ก็10 โมงแล้วครับ แดดเริ่มร้อนละ เพื่อนนักตกปลาก็เริ่มมาเยอะแล้วครับ สวยๆครับ โอ้ย ตัวนี้ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ
หืม
ตายแล้วครับ ต้องเอาไปแช่น้ำแข็งแล้ว ไซส์ใหญ่ตาย ตัว เล็ก ตัวเล็กนิดเดียว ตอนนี้ก็ 11:30 แล้วครับ คลื่นลมแรงมากเลย น้ำ ลมพัด คลื่น ปลาเริ่มเงียบแล้วครับ นานๆจะมีตัว ลมแรง ปลาทูครับ ไซส์เล็ก ว้าวโอ้โหรอยปากมันฉีก สวยครับตัวนี้รอยปากฉีกไปแล้วครับ น่าจะเคยโดนเบ็ดไปทีนึงแล้ว
แม่นปลาโดบ่ ปลาหยัง ปลาโด ลากขึ้นเลย พอลากขึ้นเลย ว่าอยู่ไปเป็นสีเงาๆสั่น
โอ้โหกิน
ปลาหน่อย ตัวนี้น้อยอยู่
ผิดคิวครับชะโด สวย กันจ่อย เอานี่ดัด เฮ็ดให้มันตึงๆ โอ้ไซส์ใหญ่ครับ ไซส์สวย เปลี่ยนสวยๆครับ สวยครับตัวนี้2 ตัวโลได้ ของน้องครับกินเมื่อกี้คันโกงเลย อยู่หรือเปล่าไม่รู้ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงครึ่ง แล้วครับ ปลามันเดี๋ยวกิน เดี๋ยวหยุดเป็นช่วงๆครับ ปลานิลครับ ไหนมาโชว์ดิ ไซส์ 2-3 ตัวโล
แม่งปากบิดเลย
โอ้โห ไซส์ 2-3 ตัวโล
ปากบิดเลยบ่มึง
ของน้องเมื่อกี้หัวทิ่มเลยครับ ปลายคันกระดก ปลาอะไรไม่รู้ ปลานิล ไซส์สวยครับ2 ตัวโล 3 ตัวโล โชว์หน่อยดิ
สวยมันตุ่มนี่เลย
ปึ๊บจับอีกแล้วครับ ไม่รู้ว่าปลานิลหรือปลาตะเพียน ปลานิลก็ ดึงแรงเหมือนกันครับ ปลาตะเพียนก็ดึงแรงปลานิลก็บางทีก็ชากเลย
โอ้ยหลุดหามึงเลยไหลน้ำตื้น
หลุด เรือหาปลาหากุ้งครับ เหมือนเขาใส่ถังออกซิเจนแล้วก็มีสายแล้วก็ ดำไปเรื่อยๆครับงมกุ้งงมปลา ร้อนมากครับ บัวควายลงเล่นน้ำ ตีเบ็ดไม่ได้เลยทีนี้ สงสัยปลาไปหมดแล้วมั้ง เดี๋ยวนั่งอีกสัก2 ชั่วโมงก็คงกลับแล้วครับ เหยื่อก็คงจะหมดพอดี นั่นน่ะ นั่นแหละวัด สวยครับ ดึงแสลง ดึงแสลงครับ
ท่านจุดโกง ปล่อยก่อนเลย
อากาศมันร้อนครับ ปลากินห่างๆหน่อย ไซส์ไม่ค่อยใหญ่ครับ ไซส์ 4-5 นิ้ว แดดร้อนมาก ปลาใหญ่สงสัยเข้าหลุมหมดแล้วครับ เดี๋ยวนั่งอีกสักครึ่งชั่วโมงก็กลับแล้วครับ นี่ก็3 โมงกว่าแล้ว วันนี้ก็ถือว่าโอเคครับ ปลานิลไซส์สวยๆหลายตัว ถ่ายมั่งไม่ถ่ายมั่งครับ ปลาก็ถือว่าจับโอเค เดี๋ยวตอนเย็นสรุปยอดให้ดูครับว่าได้กี่ตัว ได้เท่าไหร่ ได้เวลากลับแล้วครับ มาสรุปยอดกันครับว่าวันนี้ได้กี่แต้ม โอ้ ใส่สวยๆครับ เขื่อนลำปาวครับ จังหวัดกาฬสินธุ์ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับสำหรับการติดตามรับชม ติดตามชมคลิปใหม่ โอกาสหน้าครับ ขอบคุณครับ